เขาเริ่มบานแล้วนะคะ สวยมากค่ะ ที่พัดเคยอัปเดตให้ดูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้อยู่ข้างบ้านนะคะ ดูค่ะพี่ๆสวยไหม ดอกฟินส์นะคะ สีชมพู ที่พัดเคยมาถ่ายแล้วเขายังไม่บานค่ะ นี่ค่ะ นี่สวยมาก ให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ อัปเดตค่ะพี่ๆ อันนี้ก็เป็นดอกฟรินส์สีขาวนะคะ แต่เขายังไม่บานค่ะ นี่ค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นกุหลาบของเรานะคะ บานแล้วค่ะ เนี่ยไปอุ่นเอา นี่ค่ะ นี่ก็เป็นมะเขือเทศนะคะ ที่พัด อัปเดตให้ดูค่ะ ดูค่ะพี่ๆ เป็นหมากเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆข้างล่างเขาเป็นหมากแล้วค่ะ เขาเรียกว่าเชอร์รี่ตรงมา อันนี้ก็เป็นดอกสีชมพูอ่อนแล้วค่ะ ที่พัดเคยอัปเดตให้ดูค่ะ เขากำลังเริ่มบานแล้วค่ะ แต่สีชมพูสีบานเย็นเขาเริ่มโรยรินแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นลูกโยฮันเนสเปียนะคะ พัดไม่รู้ภาษาไทยนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวพัดจะมาถ่ายตรงระเบียงบ้านสูงๆให้ดูวิวให้ดูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือพัดขึ้นมาชั้นที่2ของบ้านนะคะ เดี๋ยวพัดจะไปถ่ายกุหลาบให้ดู ตอนนี้เขาบานหมดแล้วข้างล่างนะคะ ดูค่ะพี่ๆ อันนี้ก็คือโคลาบี้ที่พัดเคยอัปเดตนะคะ ตอนนี้เขาโตแล้วค่ะ ดูหัวเขา กำลังขึ้นค่ะ แต่สีม่วงจะโตช้าก่อนนะคะ ดูค่ะ นี่ค่ะ ที่พัดอัปเดตให้ดู ตอนนี้เขาเริ่มสวยแล้วนะคะ พัดปลูกหอม ไม่ใช่พัดปลูกกระเทียมนะคะ นี่คือใบกระเทียมนะคะพี่ๆพัดปลูก ประมาณได้ 4-5 วันแล้วค่ะ อันนี้คือ ใบกระเทียมนะคะ กระเทียมหัวกระเทียมบ้านเรานะคะ พัดเอามาปลูก อันนี้เขาโตแล้วค่ะ อันนี้เขาก็เรียกมักกี้เขานะคะ รสชาติเขาจะกลิ่นเขาจะคล้ายๆแม็กกี้บ้านเรานะคะ นี่ค่ะ ต้นหอมก็ เหมือนเดิมค่ะกำลังจะงามแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นกุหลาบนะคะ แอปเปิลที่พัดเคยอัปเดตตอนนี้ออกเป็นหมากแล้วนะคะ นี่ค่ะ มันฝรั่งก็เริ่มโตแล้วน้องเมย์ไม่ได้มานะคะน้องเมย์ไม่สบายค่ะ อันนี้คือ หลังบ้านนะคะ ที่พัดเคยมาอัปเดตให้ดูนะคะ กำลังสวยเลย มาค่ะมาชมกุหลาบกัน นี่ค่ะ เขากำลังบานเลย ที่พัดพาน้องเมย์มาเดินนะคะอันนี้ก็เป็นบ้านนกนะคะ ปลูกหลายสีค่ะผสมกันเนาะ นี่ค่ะ สวยมาก หอมด้วยนะคะพี่ๆ อันนี้ก็เป็นสีเหลืองนะคะ อันนี้ก็เป็น สี โอรสหรือว่าสีชมพูเนาะ นี่ค่ะ ออกเป็นช่อเลยนะคะ ก็เป็นสีแดงนะคะ สีขาวค่ะ กำลังบานเลยส่วนนี้ก็เป็น โยฮันเนสเบียนะคะพอเขาสุกแล้วเขาจะเป็นออกเป็นลูกสีแดงนะคะมีรสชาติเปรี้ยวค่ะ เอาไว้ทำแยมค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือดอกหอมนะคะ ภาษาเยอรมันเขาเรียกชนิดเหล่านะคะ นี่ค่ะที่พัดเคยถ่ายให้ดูนะคะออกดอกสวย นี่ค่ะ สวยมาก กัมบาบานะคะเดี๋ยวพัดจะเก็บไปเขาไปต้นหนึ่งจะเอาไปตำค่ะ เปรี้ยวนะคะกินแทนมะยมได้กินแทนมะม่วงใครอยากกินเปรี้ยวๆก็ กินได้เลยค่ะ อร่อย อันนี้เขาเรียกว่า Zitronenmelisse นะคะเป็นภาษาของเยอรมันนะคะ นี่ค่ะ คือ เขาเรียกอะไรอะ Kräuter เนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ดอก Holunder นะคะที่พัดเคยถ่ายให้ดู ประมาณอาทิตย์ที่แล้วค่ะตอนนี้เขาบานแล้วค่ะ นี่ค่ะ Holunderblüten นะคะภาษาเยอรมันค่ะ นี่ค่ะ